วันนี้แฟนเพจนะครับมาเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยตู้นะครับไปเริ่มที่รายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับมาตอนบ่ายสองครึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งครับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับวันนี้เจอกับเจ้าเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับ ชกกันหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับเพชรก้องฟ้ามา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับมวยจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ <coughs> ผลงานไฟล่าสุดนะครับของเจ้าเพชรก้องฟ้านี่ก็มีชนะน็อกยกที่สองนะครับสายนาทีสอลุ่งโลดนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะน็อกยกที่สองนะครับแสนกล้าหนุ่มบางกะดีนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับก็มวยรุ่นพี่นะครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง นะครับมวยจากจังหวัดสระบุรีนะครับผลงานไฟล่าสุดของเจ้าเพชรเอกนี่ก็ชนะน็อกยกที่สี่นะครับเจ้าขุนทองนอสีพึ่งนะครับและก็แพ้คะแนนเจ้าซุปเปอร์ไบค์ปอพิคเนตนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรเอกนะครับชอบไปที่เพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับส่วนคู่ที่สองครับเพชรหนึ่งเพชรสมานมวยไทยนะครับนักชกจากประเทศฝรั่งเศสวันนี้มีโอกาสมาต่อยที่ช่องเจ็ดนะครับเจอกับเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพนะครับหรือว่าลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับ เจ้าเพชรหนึ่งเนี่ยผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนแก้วนาคาอบจนครพนมนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรนะครับขณะที่เพชรป่าศักดิ์นะครับก็มวยจากลพบุรีนะครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยเก้าจุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับนี่ก็สดไม่แพ้กันนะครับเพชรป่าศักดิ์ผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนศักดิ์นาคาอบจนครพนมนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะพุทธน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ดนะครับคู่นี้ยังชอบไปที่เจ้า เพชรป่าศักดิ์นะครับดูอาวุธมวยดูหลากหลายกว่าแล้วก็คุ้นเคยกับการมาต่อยที่ช่องเจ็ดด้วยเพชรหนึ่งเนี่ยมาต่อยช่องเจ็ดครั้งแรกนะครับส่วนคู่ที่สามนะครับยอดมีชัยเกียรติจำรูนครับวันนี้เจอกับเงาพยัคฆ์แอสสันป่าตองนะครับหรือว่าเจ้ากุมารดอยสปัญโยกิจนะครับ <coughs> ก็ชกกันหนึ่งร้อยสามสิบนะครับเจ้ายอดมีชัยมา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ นะครับมวยจากบุรีรัมย์นะครับสำหรับเจ้ายอดมีชัยเนี่ยผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีชนะน็อกยกที่สามนะครับยอดเพชรแปงกองปราบนะครับ ก่อนหน้านี้ก็แพ้คะแนนเจ้าแหลมสิงห์สอเดชพันธ์นะครับก็สองไฟล่าสุดก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งวันนั้นชูสวนด้วย หมดห้ายกเป็นต่อแต่ว่าแพ้ไปสองต่อหนึ่งเสียงนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเงาพยัคฆ์แอสสันป่าตองเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหก ก็ขาดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับสดมากๆเลยนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่สี่นะครับเอ็กซ่าสจารุวรรณนะครับที่เวทีราชดำเนินก่อนหน้านี้ก็ชนะคะแนนกล้าลบ พี เค แสนชัยนะครับที่เวทีสยามอ้อมน้อยนะครับก็วันนี้ชอบไปที่เจ้าเงาพยัคฆ์นะครับชอบตรงที่ความสดนะครับส่วนคู่เอกครับเพชรลภาสอโสภิตนะครับเจอกับหานสอศักดิ์นรินทร์นะครับก็ ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับเพชรภามา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง นะครับมวยจากพิจิตรนะครับเพชรภาก็มวยเข่านะครับปั้มตีแข็งแรงแต่ไปปลายเนี่ยเสียดสีดูจะเป็นรองนะผลงานไฟล่าสุดของเจ้าเพชรภานะครับก็มีชนะเด่นสิทธินายกทวิตพงศ์นะครับก็รายการวันลุมพินีก่อนหน้านี้ก็แพ้คะแนนสิงห์สอโชคมีชัยนะครับและก็ไปชนะโรเบิร์ตสมคลการช่างนะครับก็สามไฟหลังของเจ้าเพชรภาเนี่ยชนะสองแพ้หนึ่งนะครับขณะที่หานสอศักดิ์นรินทร์นะครับก็มวยจากบุรีรัมย์นะครับอดีตแชมป์ช่องเจ็ดนะครับแต่ว่าหายไปนานก็เป็นมวยซ้ายฝีมือดีนะครับผลงานไฟล่าสุดของเจ้าหานนี่ก็พลิกชนะคะแนนตวงทรัพย์สอสละชีพนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะคะแนนตีใหญ่นะครับและก็แพ้พีรพัฒน์ มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าหานนะครับหานสอศักดิ์นรินทร์ครับหายไปนานนะครับแต่ชอบตรงที่ความเก๋าน่าจะเอาอยู่นะครับน่าจะเอาอยู่คู่เอกชอบไปที่หานสอศักดิ์นรินทร์นะครับ